จริงๆนะฮะ กองเชียร์เชียร์ว่า
โอ้โห warm ก่อนครับผมบอกขอ warm
อันนี้ขอวอร์มขอวอร์มครับขอวอร์มขอวอร์มนะฮะ เฮ้ยโอ้โห เข้าเป้าพอดีเลยอะเข้าเป้าเข้าเป้า
ตัวใหญ่
เข้าเป้า Head and Shoulder พอดี
ตัวใหญ่เราไม่ยิง
เรายิงตัวเล็กๆอ่ะฮะคุณพ่อเน้นตัวเล็กๆเออ
คุณพ่อกำลังจูนอยู่คุณพ่อกำลังจูนอยู่กำลังจูนอยู่
นะฮะ ปกติคุณพ่อไม่ค่อยเตะบอลคุณพ่อตีกอล์ฟใช่ไหมอยู่บ้านนะฮะ
อ่ะ ครับ
โอ้โห พี่ชายของพี่รุ้ครับ
อ่ะให้พี่ชายกับพี่รุ้ซ้อมบ้างครับลองซ้อมดูก่อนครับ
อ่า
อ่าครับซ้อมครับ
โอ้โห นี่มีการกดดันคุณพ่อน้องกันนะ
อ่า
เรายิงซ้ำไปที่จุดเดียวกัน
โอ้โหลูกนี้ก็
นะเห็นไหมเห็นไหมเขาจะยิงแบบว่าใกล้ๆจุดเดียวกันตลอดครับ
อันนี้ตั้งนะ จะมาไปไม่ถึงอีก อ๋ออ๋อ
โอ้โหนะฮะยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าลูกนี้ไม่นับนะครับ
ชนเสา ชนเสา
เล็งไว้หรือเปล่าพี่รุ้ครับเล็งไว้ไหมครับ
เป่าอีกแล้ว เฮ้ยแรงไปไหนอะรุดอะ
โอ้ เขาจะเอาชนเสา
เออจะชนเสา
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคครับ ลองก่อนนะครับวันนี้ลองก่อนถ้าพร้อมแล้วบอกเลยนะครับ
เอาละสิ
เอาละสิ
วันนี้เราว่าจะมีหาผู้ชนะได้ไหมเนี่ย ไหวไหมคุณพ่อคิดว่าคุณพ่อคิดว่าครึ่งสนามไหวไหมฮะ
ความแรงอะ
คุณพ่อคุณพ่อทุกท่านนะฮะ
ไหวไหมครับครึ่งสนาม
ครึ่งครึ่งสนามนี่ไหวไหมฮะสู้ไหมฮะ
ไหวครับบอกไหวไหว
ลูกผู้ชายนะ
แล้วต้องเปลี่ยน
สู้เลยงั้นเราก็เปลี่ยนไม่ต้องพี่โอมอ้าว
เอาละครับคนแรก คนแรกที่เปิดประเดิมสนามของเราครับพ่อของน้องกันเดอะสตาร์ครับ
ขอเสียงคุณพ่อทุกท่านเดินตามเลยครับ นะครับผมอ่ะ
โอเคครับ
ยังไงดี
งั้นเอาไปให้กำลังใจดีกว่าครับยิงคนเดียวเลยเด็ดขาด โชว์คนนี้ดีกว่านะครับยิงคนเดียวเลยนะครับ
ยิงคนเดียวเลยนะฮะ
กดดันไหมครับพ่อครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยทีมของน้องกันเนี่ยนะครับก็ฝากชีวิตเรื่องคุณพ่อแล้วถ้าคุณพ่อยิงเข้าจะพูดทำไมให้กดดันคุณพ่อเนี่ย
ส่วนทีมของพี่รถก็มีตัวแทนเหมือนกัน
ครับ ของพี่รุ้ก็เป็นพี่ชายของพี่รุ้นะฮะตัวแทนนะครับตอนนี้ก็ฝากไว้คุณพ่อด้วยนะครับ
ครับ
ทุกคนตอนนี้ก็คนดูนะฮะ ก็เชื่อคุณ พ่อเต็มที่นะครับผมถ้าคุณพ่อทำไม่ได้
พอพี่บอล คุณพ่อครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
คุณพ่อพร้อมแล้วยิงได้เลยนะครับ
จริงๆครับนี่จริงๆนี่ครับพร้อมนะครับ โอ้โห เอาครับ
คุณพ่อน้องกันทำไม่ได้นะครับแหมยิงเฉียดเสาไปนิดเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราต้องมาดูทีมของพี่รุ่นก่อนถ้าพี่ชายของพี่รุ่น
ยิงไม่เข้า
ไม่เข้าเราก็ต้องยิงใหม่อีกหนึ่งครั้ง
เฮียตั้มสู้สู้เฮียตั้มสู้สู้เฮียตั้มสู้สู้
ขอเสียงให้กับพี่ชายของพี่รุ่นด้วยครับ
คู่นี้เขาตั้งเสากันจริงๆนะ
เราลุ้นใจแทบขาด
อีกนิดเดียว
นะฮะ
เสากันจริงๆนะ
ทางด้านน้องชายยิงเสาขวา
ทำไมต้องเอาคนละเสาด้วย
คนละเสาพี่ชายยิงเสาซ้าย
มีใคร แล้วบอกให้พี่ชายมายิงคนหนึ่งจะยิงชนคานเลย
โอเคยังไงครับพี่ป๊อป
ครับงั้นเราให้ยิงอีกหนึ่งครั้งครับ
โอเคครับพ่อครับ
คุณพ่อครับตอนนี้ทีมของน้องกันก็ฝากชีวิตคุณพ่อ
พ่อครับพ่อครับพ่อโอเคครับพ่อพ่อให้ยิงครับพ่อครับ
ครับคุณพ่อพร้อมไหมครับ และแล้วคุณพ่อน้องกันก็ทำได้
เอาครับพี่ชายของพี่รุธครับ
ครับไหวไหมครับไหวไหมครับ
สู้ไหมครับ
คุณพี่ไหวไหมครับ สู้อยู่แล้วนะ
จริงครับ ยังไงดีครับยังไงดี
โอ้โห อันนี้ ไม่เสมออีกแล้ว
เป่ายิงฉุบดีกว่าครับ
ในเมื่อเสมอนักเสมอหนา
ถ้าถ้าที่นั่นบอกเป่ายิงฉุบดีกว่า
ไฟชุบเลยเหรอ
อ่ะ
ไฟชุบเลยเหรอครับเราจะไม่ลองให้ซุปเปอร์สตาร์ของเราสองคนลองยิงกันเองดูบ้างเหรอ นะฮะอ่าเฮ้ยเดี๋ยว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 แอบซ้อมเนี่ยแอบซ้อมแอบซ้อม
รู้ได้ไม่เบาจัง
แอบซ้อมแอบซ้อมพอเราบอกว่าจะยิงเนี่ยแอบซ้อมทันทีพี่รุ่นครับ พร้อมไหมครับ
รุดคูโบต้าหน่อยคูโบต้าหน่อย
ต้าหน่อย
แห้งๆหน่อยแห้ง
พร้อมไหมครับพี่รุ่นครับ
พร้อมจะเริ่มแล้วพี่รุธครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ
เอาครับ
ๆโอ้โหไม่มีแรงแล้ว
เข้าไหมเข้าไหม พี่รุ่นผมผมนับถือพี่จริงๆผมนับถือพี่จริง เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
มันยากกว่ายิงเข้า
มันยากนะเนี่ยยิงเสาเนี่ย
โอเคครับ
นี่
ต่อ
เป็นการโชว์ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ตอนนี้ความหมายอยู่ที่น้องกันแล้วนะฮะ ตั้งสติก่อนนะครับใจเย็นๆเสียงเชียร์หน่อยเร็ว ยิงครับยิงครับ ไม่เข้าครับ
อ๋อจะยิงลงไป